ยอมรับสภาพ ลู่ กวางซู เปิดใจหลังแพ้ วิวกุลวุฒิ ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า วิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยกลายเป็นข่าวพาดหัวไปทั่วเอเชียเมื่อสามารถคว้าแชมป์รายการเอเชียแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า มาครองได้สำเร็จ โดยรอบชิงชนะเลิศนักตบลูกขนไก่วัย ยี่สิบสาม ปีเป็นฝ่ายเอาชนะลู่ กวางซูมือ ยี่สิบ โลกชาวจีนไปได้แบบไม่ยากเย็นหลังจากที่เป็นฝ่ายออกนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง จากนั้นในเกม สอง ก็ยังทำผลงานได้ดีนำห่าง สิบเอ็ดถึงหก จนสุดท้ายคู่แข่งขอยอมแพ้เนื่องจากได้รับบาดเจ็บบริเวณหลัง ภายหลังการแข่งขันลู่ กวางซูนักแบดมินตันชาวจีนได้ออกมาเผยถึงความกดดันที่ได้รับในการเจอกับนักตบลูกขนไก่ชาวไทยพร้อมทั้งเผยว่าอาการบาดเจ็บทำให้ไม่สามารถทำได้ตามแผนที่วางไว้ ผมรู้สึกมีปัญหาบริเวณเอวก่อนลงแข่ง แต่ผมก็อยากที่จะกัดฟันสู้ต่อในเกมนัดชิง แต่หลังจากลงไปแข่งขันผมก็รู้เลยว่ามันไม่ดีพอ ตอนแรกผมคิดว่าจะทนสู้กับเขาได้ แต่หลังระยะเวลาผ่านไปผมก็ไม่สามารถเล่นเกมบุกใส่เขาได้เลย มันเหมือนผมไม่มีทางเลือกเขาโจมตีใส่ผมอย่างหนักจนสุดท้ายทำให้ผมเครียดและต้องขอยอมแพ้ในที่สุด พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังได้เผยว่าก่อนเกมได้วางแผนที่เหมาะสมที่จะสู้กับกุลวุฒิในเกมสำคัญ แน่นอนก่อนแข่งผมมีการเตรียมกลยุทธ์บางอย่างที่จะเอามาสู้กับเขา แต่สุดท้ายผมก็ไม่สามารถทำมันได้เพราะสภาพร่างกายไม่เต็มร้อย ผมหวังว่าจะสามารถเอาชนะเขาได้ในครั้งหน้าหลังจากที่ผมกลับไปฝึกซ้อมมาใหม่ นักตบลูกขนไก่แดนมังกรเปิดใจกับสื่อในบ้านเกิด